Sans พอ สวัสดีท่านด้วยผม RedRibbon Channel กันอีกครั้งนั่นเองนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Bedrock Edition กันนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว Add-on ที่มีชื่อว่า Sans Add-on นั่นเองนะฮะซึ่ง Add-on นี้นะฮะจะเพิ่มทรายเข้าสู่เกม Minecraft นั่นเองนะฮะอย่างที่คุณเห็นรอบตัวผมนะฮะทรายเต็มไปหมดเลยนะฮะ นั่นมัน sand ทราย คนละ sand ฆ่ากูเถอะ Add-on นี้นะฮะจะเพิ่ม Sans นะฮะจาก undertale เข้าสู่เกม Minecraft นั่นเองนะฮะถ้าใครยังไม่รู้จัก Sans นะฮะ Sans เป็นตัวละครใน undertale ที่ค่อนข้างจะ popular นะฮะโดยสิ่งที่ popular มากที่สุดสำหรับเขาก็น่าจะเป็นในเรื่องของเพลง megalovania นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะฮะเราไม่พูดถึงประวัติเขามากและไปดูเขาว่าในเกม Minecraft เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างกันดีกว่า โดย Add-on นี้นะฮะจะเพิ่มไอเทมเข้ามาหนึ่งอย่างนั่นเอง นั่นก็คือ ไม่ใช่ โดยไอเทมที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ spawn Sans นั่นเองนะฮะ ซึ่งอันนี้สามารถหยิบได้จากโหมด Creative เท่านั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาทำให้ Sans เนี่ย spawn ออกมาตาม Overworld ได้หรือเปล่านะฮะ แต่ผมจะ assume ว่าไม่แล้วกันนะฮะ เพราะผมบินมาตั้งนานก็ยังไม่เห็น และนี่คือวิธีเดียวที่คุณสามารถ summon Sans ออกมาได้นะตอนนี้นะครับ และนี่คือบอสที่ยากที่สุดใน Minecraft ครับ
Hello there.
เขาอาจจะดูเป็น skeleton ที่ไม่มีพิษภัยนะฮะณตอนนี้ แต่ว่าถ้าคุณไปตีเขาหรือคุณ hit level สิบเก้าเนี่ยเขาจะหันมาตีคุณทันทีนะฮะ ถามว่าทำไมต้องเลเวลสิบเก้านะฮะ ก็ถ้าคุณเป็นแฟน undertale อยู่แล้วก็น่าจะพอรู้อยู่ว่าเมื่อเลเวลสิบเก้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่ผมจะโชว์ให้ดูอีกทีนึงอ่ะ Sans เดี๋ยวก่อน <laughs> กลับมาดีก่อนกูยังรีวิวอยู่ Sans นะฮะเขาจะมี ability อยู่ สี่ แบบนะ และ unique ability ของตัวเองอยู่ หนึ่ง อย่างนะฮะ ซึ่ง ability นี้เป็น ability ที่ทำให้เขาเป็นบอสที่ยากที่สุด โดย ability นี้ก็คือการเป็นอมตะนั่นเองนะครับ <laughs> เอาง่ายคือคุณไม่สามารถฆ่า Sans ได้นั่นเองนะฮะ ถ้าคุณอยู่ใน Survival Mode นะฮะ ยกเว้นคุณจะใช้ Command Block และคลิกขวาที่เขาเขาก็จะหายไปนะฮะ นอกจากนี้นะฮะเขายังมี ability การโจมตีอีก สี่ แบบด้วยกันนะฮะ ability แรกนะฮะคือ Blue Bone นั่นเองนะฮะ โดยการสร้างกระดูกสีฟ้าที่ทำให้ศัตรูนั้นลอยขึ้นไปบนฟ้านะฮะ และตกลงมาเสีย damage นั่นเอง ability ที่สองนะฮะคือ Lurker นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นการสร้างกระดูกสีขาวขึ้นมาจากพื้นนะฮะทำให้ศัตรูนั้นติด slow และโดน damage นิดหน่อยนั่นเอง ต่อมาคือ Orange Bone นั่นเองนะฮะซึ่งมีความสามารถคล้ายๆกับ Lurker นะฮะ แต่แทนที่เขาจะพุ่งมาจากใต้พื้นดินเนี่ย มันจะตกลงมาจากฟ้าแทนแล้วก็ทำ damage มากกว่านั่นเอง ต่อมาคือ Bones นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นการโจมตีโดยการปากระดูกออกมาเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะฮะทำความเสียหายรุนแรงและต่อเนื่องมากๆ สุดท้ายนะฮะคือ Gaster Blaster นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็น monster ที่ถูก summon โดย Sans นะฮะ ซึ่งพวกนี้จะยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาทำให้คุณโดน damage นะฮะ แล้วก็ติดไฟ และนั่นก็คือความสามารถทั้งหมดของ Sans นั่นเองนะฮะ แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะ เพราะวันนี้ผมมี challenge มาให้ทุกคนลองทำกันนั่นเอง ผมตั้งชื่อ challenge นี้ว่า Sandvival เป็นการเอาคำว่า Sans ผสมกับ Survival ไง แบบมันมาผสมกันก็กลายเป็น Sans Sandvival ซึ่ง challenge นี้มีอยู่ว่าคุณจะเป็นต้องเอาชีวิตรอดจาก Sans ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะจับเวลาไว้ว่าผมสามารถเอาชีวิตจาก Sans ได้นานขนาดไหนนะฮะ ซึ่งผู้ชมทางบ้านก็สามารถลองทำแล้วก็ลองคอมเมนต์กันดูได้ว่าคุณสามารถเอาชีวิตรอดจาก Sans ได้นานแค่ไหนนั่นเองนะฮะ อีกอย่างผมจะแสดงให้ทุกคนเห็นด้วยนะฮะว่าเมื่อคุณฮิตเลเวลสิบเก้าแล้ว Sans เจอคุณเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละฮะทุกคนพร้อมหรือยังครับ พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะ เอาล่ะ game mode survival ว้าวเออเออเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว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 ก่อนอู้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 อะอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 นะเดี๋ยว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 แจมแซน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 หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายกนะอย่ายกนะมาดิมาดิมามามาดิมาดิมาเข้าไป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 อ้าวชูดกิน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 และนั่นก็คือ Sans Add-on นะ ถ้าใครสนใจโอ๊ย <laughs> ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะฮะสำหรับ add-on อันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ และอยากให้รีวิว add-on ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้กันเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเจอกันเดี๋ยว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 แซนแซนเดี๋ยวก่อน ขอปิดคลิปก่อนแซนแซนแซนขอปิดคลิป เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าฮะเป็นครับ bye